ไปขยายบ่อปลาเดี๋ยวเฮ้ยวันนี้ดวงดีว่ะ จะรอขยายดีไหมวะ หรือไม่รอดีวะ โหเลือกยากเลยอะ1 2 3วันนี้ยิ่งดวงดีเนาะ งั้นผมก็เอาไปสัก10นู่นนะ เต็มสูบเลย อันนี้ป้องกันเอาไปไหมไม่ยังไม่เอาไปดีกว่า โอเคมีเฮ้ย ไอโย สงสัยจะเป็นไอ้นั่นปะ กระถางปลูกใช่จริงด้วย กระถางต้นไม้ เยี่ยม เก็บไว้ในบ้านอย่างเดียว เดี๋ยวผมลืมเก็บไอ้นี้ ไอ้พวกนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวก็พร้อมออกแล้ว ก็ตัดนะ อ๋อเครื่องย่อยไม้ แล้วก็ surfing ตกปลาหมึกเยี่ยม อันนี้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมอยากลองเฉยๆเดี๋ยวผมขอลองพกไปหน่อย แล้วก็ที่จริง มันก็ควรจะประมาณนี้แหละ ที่จะเอาไปนะ โอ้มาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวขอหลังจบวัน นี้ก่อน อาจจะเป็นเทคหน้า ผมว่าผมจะเพาะเป็ดเพิ่ม อยากได้ขน กระต่ายมันยังไงมันก็ยังไม่ได้เพิ่มตอนนี้หรอก อันนี้เดี๋ยว ไม่มีให้เก็บเนาะ เดี๋ยวผมเอาเมล็ดไปฝากไว้ข้างๆนี้แล้วกัน เนี่ยฝากไว้ ไหนดูสิแอปเปิลมายัง เซ็ง เดี๋ยวนะผมต้องเก็บ โอเค นี่เข้าไป พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมทำหลายๆอย่าง ตรงนี้ไม่มี โอเค นี่ก็เก็บ ผมให้น้ำมายังวะ ยัง นี่มันก็8 โมงแล้วนะถ้าว่ากันตามจริง ถ้ารออีกชั่วโมง คิดว่า work ไหมว่าคุ้มหรือเปล่าวะ ไม่น่าวะ โอเค เดี๋ยวก็ไปเลย อิริเดียมที่จริงผมต้อง ทำอันนี้กันไว้ด้วย มีอะไรที่ผมจะเอาไปให้ฝั่งนู้นไหมวะ ไม่มีเนาะ โอเค อันนี้ผมจะค้าไว้สำหรับเตรียมทำระเบิด เอาไว้แลกระเบิดฝั่งนู้น โอเค เรียบร้อย กาแฟ เอาไปอันเดียวพอ โอเค เดี๋ยวต้องมาตามรอยไล่นี่ด้วย น้องโคบาสเหมือนโคบาสเลยอะเอาจริงๆ เดี๋ยวไปล่าน้องก่อนเลยว่ะ ผมอยากได้แว่นขยายด้วยเลย เดี๋ยวนะขอเช็คก่อน ไม่มีว่ะ ไอ้กดลีกนั่นไม่มีจริงหรอ โอเคไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส ตามรอยน้องไปก่อน ฮัลโหล สั่น ว้าก แกจับฉันได้ฉันขอโทษฉันเอาขึ้นไปเอาขึ้น อะไรวะ มันดูมีค่าจนฉันอดไม่ได้ ได้มาแล้ว ได้แว่นขยาย คราวนี้แหละกูจะได้เสือกเรื่องคนอื่นแบบเต็มแม็กซ์แล้ว ไหนดูซิ อุปกรณ์เสือกขั้นเทพจะเดินกลับไหมวะก็นี่สิ เดี๋ยวกัน ลองเอานี้ไป ให้ผู้สาวขารอแล้วกัน เผื่อจะชอบ ของดีนะคริสตัลเนี่ย ชอบจริงด้วยดีจัง มา ขอลงเหมืองรอบนี้แบบปังๆหน่อยเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่แม่ง แลกระเบิด อ๋ออ้าว นึกว่าจะต้องใช้นี้แต่ก็ดีนะ ดี อันนี้ผมว่า แลกดีไหมวะ ใจก็อยากจะแลกอยู่นะมันได้แต่มันได้แค่อันเดียวอะ ไม่คุ้มอะ มา กินบัฟก่อน ไป ปืนโหคนเร่งเครื่อง หนักกว่าเดิมอีกรอบก่อนนี่กูนักซิ่งดิฟสายฟ้าละ นี่กูหนักกว่าเดิมอีก โหไปเดินเร็วเวอร์ โอเคเป็นผลที่รู้กันว่ามันก็ยังตีไม่ได้อยู่ดี อยู่ไหนมาเจอละ อุ้ย นี่ไงที่เราจะได้ลอง นี่มันต้องแบบนี้สิ มันต้องอารมณ์ประมาณนี้ละมั้งแต่ผมก็รู้สึกว่า ไม่ทำไมรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยวะ คือมันต้องยิงให้โดนนะ ยิงไม่โดนนี่ก็คือเดี๋ยวผมลองแบบนี้ดู เนี่ย คือถ้าไม่โดนปั๊บก็คือสุดแมปเลย ก็ไม่ใช่สไตล์ในการใช้งานสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาอีนี่ออกไปแม่งเกะกะ เอาวันนี้ไว้เติมไว อันนี้มากันเผื่อไว้ มา เร่ง speed ฮะ ไหนๆเราก็มีของเติมไวมาขนาดนี้ละ กัดแม่งให้ของดีมาจัด ไม่ใช่กัดเปล่าวะ ใช่ไหม ใช่เคลียร์ของกัดแล้วแม่งให้ของดี มานี่มา มานี่มาไม่กลัวหรอกมา เยี่ยมโอ้โห สวยโลน ไหนมีอะไรดีบ้างไหม เฮ้ยนี่ไงหลุมโอ้โห เยี่ยมยอด อีกนานไหมเนี่ยโอ้ย1 นาทีกว่าเลยเหรอ นานอยู่นะ เยี่ยมเลย คือไอ้ อะไรนะเขียนโน้ต เอามาอ่านสิ ปั๊บ ฉันอยากได้ชิ้นส่วนสำหรับสิ่งประดิษฐ์ยิ่งใหญ่ของฉัน หายากจริงๆแท่งทองแท่งอิริเดียมแบตเตอรี่ เพชรสตรอเบอรี่ อะไรอะฉันอยากได้ชิ้นส่วนสำหรับสิ่งประดิษฐ์ มันคือของที่เขาชอบปะ นี่เหมือนเป็นโน้ตของชอบ เฮ้ย อยากรู้ว่ะพอมันเป็นของชอบแบบนี้มันเพิ่มใน list เอ้ยมันเพิ่มหมดเลยว่ะ ใช่จริงด้วยคือพอมันเป็น list ของชอบอะ มันดันเพิ่มหมดเลย เฮ้ยดีนะ ถือว่าดีถือว่าดี ดีเหมือนกันไม่ต้องจำไม่ต้องอย่างเมื่อก่อนแค่เล่นทีนึงนี่คือ ใน Nintendo มันแคปหน้าจอแบบ แล้วมันเปิดเช็คภาพย้อนหลังได้เนาะผมก็ต้อง แคปมาดูก่อน ว่ามันเขียนว่าอะไร ไม่งั้นจำไม่หมดมันเยอะเนื้อหา เกมบางอย่างอะแล้วถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนมันไม่มีวิกิด้วยมั้งที่ว่าแบบแหล่งรวมของเขาเฉพาะที่เขาทำมาเองอะเหมือนมันไม่มีมั้ง ก็เลยกลายเป็นว่า บางทีก็หลายๆครั้งต้องเล่นแบบงมๆซึ่งตอนนี้ก็ถามว่ายังงมอยู่ไหมก็ยังงมอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย ชั้น8อยู่เลยนะเฮ้ย ลึกกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ โหคิจีชั้นยังวะ แม่งแมงเยอะจัง แต่แพทนี้คือมันมีอยู่ปกโอ้มันไม่มีอะไรอยู่ตรงกลางให้กูด้วยเหรอเนี่ย พวกแมลงนี่คือ หลังๆมันตีตายแต่ละใช่ปะถ้า ผมดูเพจไอ้ที่ว่ามันอัปเดตแพทล่าสุดมาไม่ผิดอะ แบบซื้อของมาเพื่ออัปเดตอะ ไม่ใช่อัปเกรดอาวุธอะแล้วมาใช้ตีตายได้แล้วเหมือนกัน น่าจะนะ แม่ง ลิต ยาไวอาก้ากูหมดละ แต่ก็ยังดียังเดินเร็วอยู่ ก็ไม่ได้เอื่อย แต่บันไดอยู่ไหนเนี่ย ขอร้องล่ะ Where is my บันได อันนี้ไง โอ้โห กว่าจะได้อันหนึ่งนะ ทรมานจังวะ แม่งไม่ นี่สันทัดอาวุธจริงๆนะเนี่ย ไม่สันทัดอาวุธเลย เดี๋ยวกัน คือเขาว่าเท่าที่ผมอ่านมา คือพอเรามีไอตัว ammo อะ explosive ammo อะ มันช่วยเราในเรื่องที่ว่าโอกาส rate drop cosmetic อะมันเยอะขึ้นแต่นี่คือยังไม่เจอสักอันเลยนะ เหมาะสำหรับแบบยิงกับมอนด้วยประเด็น แม่ง ไม่มีสลามสีลุงให้กูอะในนี้มีไหมสลามสีลุง ขี้เกียจอะ เอ้ย หลังๆมานี่เริ่มห้าวตีนไม่ค่อยกลัวแล้วนะ ตั้งแต่ดาบใหม่แรงขึ้นนี่ก็คือ ไม่ค่อยกลัวละ เมื่อไหร่จะมีโน้ต100ชั้นมาวะ อยากได้โน้ต100ชั้นมาก เดี๋ยวผมเก็บ แต่ควักไปละเอาไว้แลก โอ้ย ดวงไม่ดูดวงไม่ค่อยมีเลยนะเนี่ย walk through จ้าทางนี้ เอ้ย แต่ผมเสียดายอยู่นะไอ คลิปที่ผมอัดไว้รอบก่อนนะ มันลงไปชั้นลึกมากอะจนแบบเจอพวกอิริเดียมเยอะมากอะ เสียดายอยู่อะที่ว่าแบบ คลิปมันหายอะ แล้วเวลาคลิปหายคือเป็นคลิปช่วงคอนเทนต์ทั้งนั้นนะผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจ เหมือนอารมณ์มันไม่อยากให้กูอัดอะไอ้เหี้ยน้อยใจ ข้างล่างนี้ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวกัน ตรงนู้นน่าจะดูมีอะไรมากกว่า เฮ้ยนี่ไง อุ้ยกว่าจะเจอ เอาไปหยอดได้สักที เข้าสู่โหมดจริงจังเกมมิ่งถามว่าเกมตึงเหรอเปล่าโอ้ยเฮ้ยเชี่ย เกมไม่ได้ตึงครับ แต่กูเครียดแม่ง1 ทุ่มแล้วอ่ะ ยังไม่มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบจริงๆอ่ะ จริงๆนะผู้ชมมันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะเนี่ยอันเนี้ย มันดูโล่งๆแปลกๆอ่ะ ผมขอลง มีอะไรให้ไหม ไม่มีจริงๆด้วย ระเบิดแม่ง เยี่ยม ลงไปหน่อยครับ สามชั้นเองอะ น้อยจังวะ มานี่ ล่อกัน มีแต่ล่อสาวนี่กูล่อมัมมี่ โอ้ โอเค กูลงละกูไม่รอ เมื่อไหร่จะเจอไข่ไดโนเสาร์เนี่ยอยากเลี้ยงเหลือเกิน ไม่ไม่ยุ่งกับพวกมึง ตามสบายครับ จะทำอะไรก็เรื่องของพวกมึงเลยครับ อย่ามายุ่งกับกูครับ มันของไม่ค่อยพีคเลยนะเนี่ย มา ก็ยังดี มีทางลัดให้กูหน่อย2 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ย มา เป็นไง มันดูไม่มีอะไรจริงนะผู้ชม เฮ้ยมีละ แบบ จุกคิงแบบ โอ้เจอชั้นเยอะอยู่ แต่เมื่อไหร่จะเจอโน้ต ที่บอกว่าฉันจะรอนายที่ชั้น100นะ ก็เริ่มดู คุ้มละมั้ง มานี่ รอมาก่อน ระเบิดทีหนึ่งก็อย่าระเบิดคุ้มๆมานะ เยี่ยม ได้โน้ตอะไรมาเอ่ย ฉันขออ่านหน่อยนะ ป้ามานีตอนสมัยสาวๆ มานี่ กูขี้เกียจเสียเวลากับฉันเนี่ย ระเบิดแม่ง โคตรเกลียดเลยชั้นที่ว่าแบบ ชั้นที่แม่งจูให้เราเสียเวลา ไหนดูสิมีอะไรให้ฉัน ทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ยทิ้งอันนี้แล้วกัน ทำเวลาอยู่ในโหมดทำเวลา วันนี้มา อยากได้เครื่องย่อยปุ๋ยจังเลย ได้เครื่องย่อยกระดูกจังเลย เห็นเขาใช้กัน ดูโคตรดีอะ ดูแบบดูดีงามมากเลยอะ เนี่ยกัน ปั๊มมาสัก2 อัน โอ้ชั้นลึก อยากได้ชั้นที่แบบฟาร์มแบบจุใจจุใจหน่อยไม่มีให้เลย ฉันอยากจะฟาร์มอะไรที่มันจุใจบ้างนะ นี่มันแบบ มันไม่จุใจอ่ะมันรู้สึกยังไม่เต็มที่ อยากได้อะไรที่มันเต็มที่กว่านี้หน่อยอ่ะ แบบทั้งมอนทั้งอะไรพวกเนี้ย นี่ยังรู้สึก ไม่มัน คืออยู่ดีไม่ว่าดีนะห้าวตีมากเลยนะตอนเนี้ย ทิ้งอะไรดีวะ เอ๊ะตอนแรกมีกระดูกนี่วะเออนี่ไง เนี่ยขอลองงานหน่อย อาหารเช้า perfect salmon อเล็กซ์เป็นคนแข่งในอ๋อ ของไม่ค่อยมีประโยชน์เลย เยี่ยม เฮ้ยอันนี้ ดูมีสาระ หรือเปล่า ไม่มีอะไรตามเคย ไม่เอาอะ ยิงยิงยิง เฮ้ยจะจู้กูเหรอ ไม่มีทางหรอกนางปลาทอง เดี๋ยวก่อนนะใจผมอยากจะ ขึ้นไปแลกของมากเลย สัก ตี 1:30ได้ปะ ทันปะ ตี 1:30เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปละ จะไปแลกระเบิด มันไม่มีอะไรจริงๆอันเนี้ย เอาง่ายๆคือคลิปนี้คอนเทนต์วันแรกของฤดูหนาวกับ ได้แว่นขยายมาแค่นั้นเลย คอนเทนต์แม่งมีแค่นี้เลย แปลกใจนะวันไหนที่มันบอกว่าดวงดีดีของไม่ค่อยดีเลย วันไหนที่มึงดูบอกว่าดวงมึงเฉยเฉยเนี่ย ของแม่งดีงามพระรามแปดมากพูดเลย เดี๋ยวก่อนขอลองดูก่อน ผมจะเอาอะไรไป ใจก็อยากจะทิ้งไอ้เชี่ยนี้ไปเลยนะเนี่ย ทิ้งอันนี้ไปแล้วกัน อันนี้คือแน่นอนแล้วยังไงเดี๋ยวก็ต้องแลก นี่สามอัน แลกควอตสีแดงอันนี้ยังไม่แลก อันนี้ยังไงก็ต้องแลก แต่ก็ เดี๋ยวก่อนนะ แครอทออกไป โอเคนอนหลับไป แอบเซ็งหน่อยๆแต่ไม่เป็นไร โอ้ไหนดูสิ เจอเป็น2เท่า จินดอนเอาอันนี้ดีกว่า ดูเป็นมูลค่าดีกว่า โอเค ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมตัดจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีข้อติชมอะไรสามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ